สุดยอดบักกะเตด สุดยอดบักกะเตดครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับช่องคนเมียง Channel นะครับ วันนี้คนเมียงมีเมนูโปรดมาแนะนำนะครับ วันนี้ ลู่นะครับ เป็นเมนูอาหารโปรดของคนเมียงเลยนะครับ แต่ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำให้กินดิบนะครับ เป็นวัฒนธรรมการกินของคนเหนือนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง ในนี้ก็มีเลือดหมูนะครับ แล้วก็หมูสับนะครับ เขาผสมเรียบร้อยแล้ว ใส่เครื่องเทศเครื่องปรุงเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ หมี่นะครับ เอาไปทอดให้กรอบนะครับ เดี๋ยวใส่เลยนะครับ ใส่เข้าไป ใส่หมดเลยครับ ใส่เยอะๆนะครับ จะได้อร่อย ต่อไปนะครับ เครื่องในหมูนะครับ กระเทียมดอง ใส่ลงไปครับ บางคนไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่พอดีพอดีครับ ใส่ลงไปครับ <coughs> ใส่ลงไป คนครับ ส่วนผสมทุกอย่างจะได้เข้ากัน คนนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ จะเป็นหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ เห็นแล้วน้ำลายไหลนะครับ กินกับผักแกล้มนะครับ ส่วนใหญ่นะครับเขานิยมกินกับข้าวเหนียวนะครับ แต่คนเมียงวันนี้กินกับข้าวหุงนะครับ มา เรามาเริ่มกินเลยดีกว่าครับ โอ้ย น้ำลายไหลครับ น้ำลายปุ๊เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นไงบ้างครับ โอ้โห เลือดไหลแล้วครับ ลำครับ อร่อย รสชาติก็จะออกหวานๆหน่อยนะครับ หวานจากน้ำหอมดองนะครับ ไม่คาวนะครับ เพราะเลือดหมูที่เรานำมาทำ เราไปคั้นกับตะไคร้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีกลิ่นคาวนะครับ รสชาติก็จะเป็นกรุบๆ กรอบๆ หวานมัน เหมาะครับ อร่อย นี่ครับ คำต่อไปเลยครับ ยิ่งกินกับผักแกล้มนี่อร่อยมากครับ ใส่ข้าวนิดนึงครับ กินแบบชาวบ้านนะครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับ มะเขือครับ ซดต่อครับ นะครับ คำโตๆ เลยครับ โตๆ เลย ใส่ไป เผลอแป๊บเดียวนะครับ ใกล้หมดแล้วนะครับ อยู่ก้นถ้วยแล้วครับตอนนี้ สุดท้ายนะครับ ขออนุญาตยกซดเลยนะครับ หมดแล้วครับ เหมาะขนาดครับ อร่อย ลำ เป็นไงบ้างครับวันนี้ เมนูโปรดนะครับ ของคนเมียงนะครับ ลู่เลือดนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ มาดูกันนะครับ ว่าคนเมียงจะหาอะไร เมนูอะไรแปลกๆ มากินให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ยังไงนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้คนเมียงด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการหาเมนูเด็ดๆ นะครับ มาแนะนำให้กับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ หมดแล้วนะครับ ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ